โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กับช่อง Armjelly กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Minecraft เอ่อ ตามหาเพชรกันนะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจของเราคือตามหาเพชรนะคะ โดยที่ห้ามตายนั่นเองทุกคน โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เออก็คือจะไม่โกงนะคะ คือทุกคนเราจะเอ่อเล่นตามระบบเกมที่มีอยู่นะคะ เพื่อหาเพชรให้เจอนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคน อันดับแรกก็ต้องตัดไม้นะคะ อู้ เจอลามะด้วย โอเค ตรงนี้เลย ทุบไม้ ทุบไม้ สวัสดีลามะ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะ เฮ้ย ต้องหาเพชรนะคะทุกคน โดยที่ห้ามตายนะคะ โอเค เอาประมาณนึงก่อน โอเค เราก็จะทำไม้แปรรูปนะคะ แล้วก็ทำ crafting table นะคะ แล้วก็ stick นะคะ โอเค อืม ต้องหาหินนะคะ นี่เจอแล้ว ตรงนี้เลย แล้วก็ทำที่ขุดไม้นะคะ บาย สวัสดีจ้ะน้องงัว เดี๋ยวฉันขอหินแป๊บนึงนะ มันได้ใช้เยอะมากเลยอะโอเค เอานิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะทำ เอ่อ ที่ตัดไม้ เอ่อ แล้วก็ที่ขุด แล้วก็ดาบ นะ คน อ่ะ เอา crafting table ไปด้วย ขี้เกียจทำใหม่ ไหนนะน้องงัวอยู่ไหนนะ น้องงัวขอเนื้อหน่อย นี่ไหน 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 โอเค อะไรลามะ อืม ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันนะทุกคน อุ้ยน้องไก่ เราต้องลงเหมืองนะคะทุกคน ลงถ้ำอะไรแบบนี้เพื่อเราจะหาเพชรนะคะ ถ้าเราอยู่บนพื้น น่าจะไม่เจอนะคะ โอ้ลามะเกิด เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค ขุดเร็วขึ้นนะคะ เราต้องการไม้จำนวนมากเลย โอเค แล้วก็อาหารด้วย เพราะว่ามันมีหิวด้วยนะทุกคน เพราะเราเล่นแบบ survival เอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ตัดมานิดนึง ใจจะได้ชุ่มฉ่ำ ตัดไม้ทำลายป่า ใจจะได้ชุ่มฉ่ำ อ่ะ แล้วเหรอ เอาไม้ลงมา โอเค อืม ไง โอเค เราต้องหาทำ ตรงจะทำไหม ทำไมทำตรงนี้กันดารจังเลยอ่ะ อ่ะ นี่แหละ โอ้โห โอ้ตายแล้ว เห็นอะไรสักอย่างมีคนข้างล่าง โคตรของโคตรซอมบี้เต็มเลย เราต้องหาถ่านทุกคน เราคงต้องใช้เป็นถ่านชาโคแทนแล้วแหละ ตรงนั้นมีถ้ำ ไปค่ะ โอ้ ตรงนี้มีเมล็ด Seed ด้วย โอเค เก็บ อึบ อึบ อุ้ยน้องงูอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำไหม เฮ้ย ตรงนี้ถ้ำ มีถ้ำแค่นี้เอง แป๊บนึงนะทุกคน หาถ้ำไม่เจออ่ะ ทำยังไงดีนะ มันเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆ มันไม่มีถ้ำเลย ทำไมมันไม่มีถ้ำเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะเนี่ย อุ้ย แกะ ขอสักหน่อยนะ อยากได้เตียงนอน ขอโทษนะ อ้าว ตุยเย่ละ อ้าว เนื้อตกไปแล้วอ่ะ ก็เลยมีถ้ำว่ะ เป็นถ้ำใต้น้ำทุกคน อืม ลงไปกลัวตายอ่ะ กลัวไม่ได้เจอเพชรแล้วกลัวจะเจอซอมบี้น้ำแล้วก็ตาย <laughs> ไม่ แกะฉันขอได้ไหม นี่แน่ มาเลย นี่ไง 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 โอเค ไหนหน้า ไหนหน้า ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปก่อน โอ้ ตรงนี้มีแซลมอนด้วย โอ้ย เริ่มจะหิวแล้วอ่ะ ตายละ ขอตัดไม้เพิ่มนิดนึงก่อนนะคะ เราต้องพร้อมตลอดเวลานะคะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวต้องหาถ้ำแป๊บนึงนะคะทุกคน ไม่ต้องขอเช็คขนแกะ ครบยัง โอเค ครบสามแล้ว เราจะได้ทำเตียงนอน อืม อยากได้ถ่านอ่ะ อุ๊ย ตรงนี้เป็นไบโอมธรรมชาติแล้ว เขียวชอุ่ม ไม่ใช่ไบโอมสวาน่าแหละ อือหือ เล็กกระจิ๋วหลิว มีเหล็กเออ มีเหล็กไหม มี iron ไหม จะได้เอาไปทำที่ขุด iron เอาไปขุดเพชร ขุดเพชร นะคะทุกคนภารกิจของเราวันนี้ก็คือการ ขุดเพชรหรือหาเพชรนั่นเองค่ะ นะคะทุกคน อุ้ยลามาต้นสวยจัง โอ้มันมีแน่เจอแหละเอือ ต้องทำที่เตาเผาสักหน่อยแหละ มันจะตุยเย่ไม่ได้นะเนี่ยอุ้ยสูงมาก เฮ้ยเจอถ่านนี่ไง ว้ายว้าย โอ้ my god ตรงนี้เลย โอ้มีเข้าไปข้างในอีกโอเค โอ้ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เอือ ตรงนี้เยอะเต็มเลย โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขุดเอ่อ ผ่านไปอ่ะ ขุดถ่านนิดนึง แล้วเราก็จะเผาอาหารด้วยนะคะทุกคนต้องใช้ถ่านด้วยนะคะในการเผาอาหารของเรา โอเค แล้วต่อไปเราก็จะตามตามหาเอ่อ iron นะคะ เพื่อที่จะทำที่ขุด iron เพื่อจะไปขุด เหล็กเออไม่ใช่สิขุดเพชรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่น map นี้นะคะเดี๋ยวพี่อาจจะทิ้งเอ่อโค้ด map เอาไว้ให้นะคะใต้ description นี้เลย นะเผื่อคนที่อยากเล่นอะไรแบบนี้ไง โอเค เราขุดประมาณนี้ก่อนนะ โอเค เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> โอเคประมาณนี้ โอเคพอละ อันนี้ไม่เอานะคะทุกคนโอ้ ซอมบี้นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ตรงนี้มีอะไรอ่ะอุ้ยตรงนี้มี โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้น มี creeper น้องเขียวออกมาด้วย อย่ายุ่งกับฉันนะ ฉันแค่จะมาหา iron เองทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย โอ้ มันไม่มีแบบลงไปลึกๆเนาะ เดี๋ยวเราต้อง ตามหาเอ่อถ้ำนะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ โอ้ยก็จะมืดแล้วอ่ะ ต้องทำกับข้าวกินก่อนนะคะทุกคน โอ้ยถ้าพูดถึงถ้ำลึกนี่คือถ้ำลึก โอ้โห พูดปุ๊บ มาได้ตามใจสั่งมาก ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอวางโต๊ะคราฟแป๊บหนึ่งนะคะ จะทำเตาเผานะคะ แล้วก็ทำเตียงนอนด้วย โอเค ตรงนอนตรงนี้ อ่ะ เผาอาหารตรงนี้ก็แล้วกัน เผาเนื้อหมู ได้ตื่นเช้ามาแล้วก็มีเสบียงที่จะลงไปข้างล่างนะคะ โอ้ พระอาทิตย์ตกสวยจังเลย ดูสิ ฮ่า บรรยากาศมันได้เนาะทุกคนดูสิ โอเคนอนกันเถอะ โอเค เช้าที่สดใส อ้าวยังไม่สุกอีกเหรอ โอเค ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะคะทุกคน โอเค กินข้าว กินข้าวให้เรียบร้อย โอเค ลงไปกันเถอะ โอ้โห ตรงนี้สูง ตรงนี้สูง ลงดีๆสิ ไม่อยากจะเสียเลือก อ้อ ดึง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  มี iron ไหมคะ อยากได้ iron จังเลย เอาทำ torch ก่อนนะคะทุกคน โอเคเราได้ torch เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปตามหา iron ต่อนะคะ ไม่ชอบแร่เวอร์ชันใหม่เลย อยากได้เวอร์ชันเก่าๆกลับมา เป็นบล็อกสวยดี อืม แบบคลาสสิกอะไรชอบแบบคลาสสิกมากกว่า โอ้โห น่ากลัวมาก พอจะมีเอ่อโอ้นี่ไง iron เจอแล้วเย่ต่อไปเราก็จะหาเพชรนั่นเอง เอาไม่ต้องเอา iron ไปเผาก่อนนะทุกคน เราก็จะหาเพชรนั่นเองค่ะทุกคน อ่ะ ขอหินได้นิดนึง มี iron อีกไหมอ่ะ อุ้ยน้องเขียว น้องเขียว creeper มาแล้ว มาแล้ว น้องมาแล้ว โอ้ นี่เนี่ย อ้ว น้องเขียวพีชีพ อืม มี iron อีกไหมอ่ะ มีแค่นี้หรอ เป็นไปได้ยังไง อุ๊ย เอาไว้ซอมบี้เล็ก ซอมบี้ตัวเล็ก ไม่เอา นี่แน่ โอ๊ย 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 อย่า อย่ามาไล่กับแม่นะ โอ๊ย โอ๊ย อย่า ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็มาหมดเลย โอ๊ย อย่าเพิ่งเออจะตัวเยละ นี่ไง อย่าลิอาบนะ อันนี้เราเจอลิสโต อุ้ยนั่นไง เจอ iron แล้ว ทำไมมาแอบตรงนี้ โอ้ เยอะมาก กดเข้า เออ เออ อะไร เออ ไม่ เลี้ยวหลังเรา เลี้ยวหลังเรา นี่ไง ร้าย ร้าย ไอ้พวกซอมบี้ร้าย เล่นข้างหลังหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเผานะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปเผาข้างบนดีกว่า ข้างล่างดูไม่ปลอดภัยเลยนะคะ ดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ มี ข้างล่างดูไม่ปลอดภัยเลยนะคะทุกคน ดูมี skeleton ด้วย น่ากลัวมาก โอเค กินข้าวด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเผาแร่ เผาแร่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน ว่า เออ เอื้อ อะไร ไม่ อย่า ฉันจะตัวเย่แล้ว นี่แน่ คือ มืดแล้วเหรอ ก็ไม่ได้มืดนะ ทำไม อ๋อย เครียด เครียด <laughs> วางครับที่เทเบิลด้วย โอเค เราก็จะทำการเผา เอ่อ ไอรอนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเอาถ่านนิดนึง เราจะไปสำรวจต่อขณะที่รอไอรอนนะคะทุกคน โอเค สำรวจกันต่อหาไอรอนต่อเหือเราเจอเพชรด้วยไง ตรงไหนน่าจะมีเพชรนะ อืม เอ้ยไอรอน อันนี้มันคือหินอะไรอะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยทอง ทอง ฉันรวยแล้วฉันมีทอง โอ้ยมีสลามเนี่ย สลามมาตายตรงนี้เนี่ยเลย อันนี้คือ ก็ อ๋อ ก็ไอรอน อ๋อ ถ้าเราลงมาลึกเรื่อยๆ มันก็จะหินมันก็จะเปลี่ยนไปหรอ โอ้เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นนานก็เอาแบบนี้แหละ ขอ iron นิดนึง ขอ iron นิดนึง อุ้ยลาวานั่นน่ะ ตรงนี้ก้อนใหญ่มาก ต้องดูด้วยนะคะว่ามีผีเขียวหรือเปล่า ผีอาจจะมาข้างหลังเราแล้วก็ตุ้ม ตายยกครัวนะคะ ตายยกตีไม่เอานะคะทุกคน อันตรายไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย น้องเขียวชอบมาข้างหลัง มาไม่ให้ชุ่มให้แข็งเลย โอ้มันมี iron มีทองเต็มเลยอะ เราจะมีทองใช้กันแล้ว แต่ว่าเรามาตามหาเพชรนะคะ ไม่ได้ตามหาทองนะคะ มีเพชรไหมว้าย โอ้ เอือ นี่แหละค่ะน้องเขียวมันชอบมาแบบนี้แหละ อืม เอืออ้วก โอ้ย ตกใจ นี่แน่ ซอมบี้ชาวบ้าน โอ้ย สเกล skeleton ไม่นะ อย่า อย่า เอือ ไม่ สเกล สเกล นี่แน่ นี่แน่ เอือ ไม่ โอ้ จะตัวเย่แล้ว ไม่ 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 หลบก่อน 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 เร็ว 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 มีอะไรกินได้ไหมอ่ะ ของกินก็แทบจะไม่มีเลย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน น่ากลัวมากทุกคน ตรงนั้นมี creeper เกิดอีกแล้ว อย่านะ อย่ามี monster มาตีแบบนี้คือตีคือแตกแล้วนะ มีหัวใจแค่สองดวงเอง ไม่เอานะ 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 อ่ะ อุ้ยได้ iron แล้วไม่ต้องเผาอาหารแป๊บนึง ไม่ไหว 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 ต้องมีของกินด้วยค่ะทุกคน กองทัพ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อืม มีเพชรข้างบนไหมอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดแต่บอกเพชรมันจะเรืองแสงทุกคน โอเค เราจะทำ เอ่อ ที่ขุดเหล็กนะคะ นี่คือ iron เจอแล้ว นี่ แล้วก็ทำนี่ด้วยค่ะ โล่ ป้องกันไว้ก่อนนะคะทุกคน อ๋อ เอาโล่ใส่อัตโนมัติเลยเหรอ ดีจังเลยอ่ะ ขอกินนิดนึง ไม่ไหวแล้ว โอเค ให้มันเพิ่ม เอช พี ให้เราหน่อยสักหน่อยก็ยังดีนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน รอหิวเลือดแป๊บนึง โอ้โห มืดแล้วเหรอ ก็ยังไม่มืดนะ ทำไมมันมืดขนาดนี้ข้างล่างเนี่ย โอเค มีของกินทุกอย่างพร้อม อ่ะ ขอไอรอนไว้ อาจจะไปขุดทองกันดีกว่าทุกคน เราอยากได้ทอง เอื้อ ไปเดินคอยมันฮิวก่อนสิ เออ โอ้โห เกิดแล้วก็โดนไฟเผาต่อหน้าต่อตาเลยค่ะทุกคน นี่แน่ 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 โอ้ย สลามเยอะมากเลย ไหนทอง นี่ไง เจอทองแล้ว โอ้ มีสองก้อนเลย เอื้อ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เยอะไปไหนล่ะ จะเยอะไปไหนฮะ นี่แน่ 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 เอื้อ โอ้ย ตัวนี้พวกนี้มันยังทำ damage เราได้อีกเหรอ ทำไมข้างล่างมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย ข้างหลัง โอ้ย นี่ไง เอาทองก่อน โอเค พอละ เราไม่ได้ใช้ทองทำอะไรนะคะ เรา ค่ะ สลามให้หมดก่อนเยอะมากเลย โอ้ย ช่างมันเถอะ ไปดีกว่าทุกคน เราไปตามหา เออ โอ๊ย ยังไงเนี่ย โอ้ย เลือดคงจะหิวไม่เต็มสักทีหรอก อาหารก็ยังจะไม่มีอยู่อ๋อ เหล็กก็ไม่ใช่เหล็กอะไรนะ เพชรขาอยู่ตรงไหน เฮ้ย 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 ดึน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  เราเจอ โอ้โห creeper เราเจอทอง เออไม่ใช่ทอง เพชรแล้ว diamond เย้ เม็ดเดียว ให้มันเม็ดเดียวแค่นั้นเลย โอเคค่ะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เราได้เพชรแล้วนะคะทุกคน เย้ โอเค เรากลับขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะเราตายนะคะ น่าจะ โอเค ไม่มืดนะ พวกตรงนี้ดีมากเลย เป็นถ้ำแบบเป็นลุกลงมาอย่างนี้เลยอะ ดีอยู่นะสวยๆ ธรรมชาติ โอเค เราได้เพชรเม็ดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน นี่นั่นเองโอเคค่ะทุกคน ภารกิจวันนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ วันนี้เราได้เจอเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย